สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูกล่องสุ่ม 2 กล่องสุดท้ายนะ ที่ไม่มีคนจองเป็นเจ้าของนะครับ Mystery Box Exclusive New Year นะ เหลือเบอร์ 3 กับเบอร์ 15 นะครับผม โอเค ไหนๆก็จะไม่มีคนลงเอาละเดี๋ยวผมเปิดดูให้ชมนะครับ ราคากล่องละ 2,500 บาทนะครับผม ในแต่ละกล่องเนี่ย จะได้นะการ์ด 1 แพ็คที่ผมใส่รวมๆมาผสมผสมมานะ เป็น Entertainment Card Non Sport Trading Card นะ ส่วนใหญ่ก็เป็น Star Wars กับ Marvel นะครับ Insert นะ Refractor Character นะครับ Darth Sidious นะครับ Insert Ant-Man นะครับ Marvel Allure นะใบ base นะ Batman นะ ของ 1995 นะ เฟียค่อนข้างหายากนะ ใบนี้สวยๆเลยฮะ ใบ base card นะครับ จาก WandaVision นะครับ การ์ดจีนนะ Walking Dead นะครับ Agent of Shield นะ จาก Marvel Star Wars Parallel นะครับ ใบ base card นะครับ แล้วก็ The Flash นะฮะ รวมๆผสมกันมานะครับ และในหนึ่งกล่องเนี่ยก็จะได้ 2 แพ็คนะ2แพ็คที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ 1 แพ็ค Marvel 1 แพ็ค Star Wars นะ มาผมเปิดเลยแล้วกัน เปิดเองเลยนะ เปิดเหมือนเป็นเจ้าของเลยนะแพ็คนี้ไอ้กล่องนี้นะ ไหนๆก็ไม่มีคนเป็นเจ้าของแล้ว มาดูกันว่าจะได้ของดีอะไรหรือเปล่านะ เผื่อจะได้sketch card ได้ลายเซ็นอะไรเขานะ เดือนก่อนๆมีคนเปิดกล่องสุ่มของผมเนี่ย แพ็คที่ใส่ไปนะ ได้ sketch card นะครับ sketch card Jyn Erso นะ อย่างสวยเลย มาดูผมจะได้อะไร คุ้มๆนะ จริงๆ แพ็คนี้ก็คือราคาประมาณ 700-800 นะ ผมใส่มาด้วยข้างในนะฮะ แง้มดูนะ ได้ refractor อันนึงนะ น่าจะ insert นะครับ R2D2 นะ Stormtrooper Mayfield ด้านหลังเป็นโยดานะครับใบ base นะ และ character ขอตัวโหดๆโอ้ IG11 แน่เลย นั่นไง IG11 นะ Insert Character IG11 Mandalorian นะ สวยดีครับใบนี้ แต่ยังไม่ใช่ใบ run นะ ยังไม่ใช่ใบ run แล้วก็แพ็คที่ 2 นะครับ Falcon Winter Soldier นะ ใบ base นะครับ แง้มดูยังไม่มี parallel นะ Falcon Winter Soldier แล้วก็ Insert นะ อันนี้ Insert นะครับ แล้วก็ Parallel Parallel ในฉากในซีรีส์นะครับ เป็นแบบ crack นะ เป็นแตกๆนะครับ parallel แบบแตกๆนะ โอเคครับ อันนี้ที่ได้มาแล้ว 2 แพ็ค 1 แพ็ค Marvel 1 แพ็ค Star Wars การ์ดนะ และก็จะได้การันตีนะฮะ2 box hit และ 1 case hit นะ มาดูว่าจะได้อะไรนะครับสำหรับกล่องเบอร์ 3 นะ อันแรกนะครับ อันนี้ insert พิเศษนะ ยังไม่ใช่ box hit นะครับ เป็น capsule character Doctor Strange นะ สวยนะใบนี้เป็นแนวมินิมอลนะครับ capsule character คล้ายๆจิบบินะ จากรุ่น Marvel Anime 2020 นะครับ สวยดีนะครับผมว่า แล้วก็อันต่อไป อันนี้เป็น box hit นะครับ Daredevil นะ Daredevil สมัยนักแสดงคนแรกเลยนะครับ คนนี้ costume นะ Authentic Movie Memorabilia นะ ชิ้นส่วนเสื้อผ้านักแสดงนะครับ costume นะ used for the film นะ ใช้ในการถ่ายทำด้วยนะครับ ชิ้นส่วนเสื้อผ้าตรงนี้นะ box hit นะครับ ผมจำนักแสดงคนนี้ไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะ แต่ว่าที่เล่นเป็นแบทแมนอะเล่นเป็นแบทแมนนะ ชื่อเบนหรือเปล่า ถ้าผมพูดชื่อผิดขออภัยนะ ไม่ใช่ Daredevil สมัยชาลีคอกนะ เป็นรุ่นแรกเลยนะฮะ และก็ต่อไปเป็น box hit อีกอันนึงนะ ตัวประกอบใน Star Wars นะครับ อันนี้ ไม่ได้ run นะ CO Bibble ครับ และอันสุดท้ายเป็น case hit นะ ในแต่ละอันจะการันตี case hit นะครับ case hit ได้เป็น comic cut นะ X-Men Metal Universe นะ กล่องนี้เป็น case hit นะครับ comic cut ก็คือตัดชิ้นส่วน comic มาใส่ในการ์ดนะ ฉากสำคัญสำคัญต่างๆ นะ อันนี้มาจาก X-Men ฉบับ 131 นะครับ ฉาก Wolverine นะ อันนี้ Wolverine นะ เป็น comic สมัยก่อนเขาจะเป็นแนวสีๆอย่างนี้นะครับเขายังปริ้นเป็นสีสวยๆไม่ได้นะ อันนี้นะครับ ปี 1980 นะ comic นี้นะฮะมาจากสมัยปี 1980 นะ แล้วก็ run ด้วยนะครับ มีแค่ 50 ใบในโลกนะ ผมเอามาจากฉากหนึ่งในฉากสำคัญที่อยู่ใน comic เล่มนี้นะครับ โอเคครับผม อ่ะ เดี๋ยวรอดูกล่องต่อไปที่เหลือนะครับ EP หน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับผม